สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการถกข่าวสาวประเด็น กับดิฉันเด็กหญิงกัญจนาชัยฤกษ์
และกับผมเด็กชายชุติพัฒน์หนูแววครับ กับวันนี้มีความรู้และสาระดีมาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องผลกระทบจากการใช้โทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือกลายเป็นปัจจัยที่ห้าสำหรับการดำรงชีวิตของประชากรไทยและประชากรโลก แทบทุกระดับทุกเพศ ทุกวัย การใช้โทรศัพท์มือถือในการเล่นแอปพลิเคชันและเกมต่างๆ และการใช้โทรศัพท์มือถือแนบหูเป็นเวลานานๆ สะสมเป็นเวลาหลายปี ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในหลายๆด้านของผู้ใช้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านร่างกาย ดวงตา การเล่นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน ทำให้เกิดอาการเมื่อยตา ตาแห้ง สายตาเสื่อม ปวดกล้ามเนื้อตา และอาจส่งผลให้เกิดอาการปวดศีรษะร่วมด้วย เพราะในขณะที่ดวงตาจ้องมองหน้าจอที่มีภาพเคลื่อนไหว และตัวอักษรในหน้าจอที่มีขนาดเล็ก รวมถึงแสงในหน้าจอทำให้กลไกธรรมชาติของตากระพริบน้อยลง ตาแห้งและดวงตาล้า เอ็นข้อมืออักเสบ เกิดจากใช้นิ้วมือในการกดโทรศัพท์มากเกินไป หรือกดซ้ำๆเป็นเวลานานๆ ซึ่งทำให้เอ็นกล้ามเนื้อมือเคลื่อนไหวเกินความจำเป็น อาจจะทำให้เกิดอาการปวดบริเวณฐานหัวแม่มือและลามถึงศอก
นิ้วมือล็อก เกิดจากการเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆ ทำให้ช่วงเอ็นกล้ามเนื้อมือของนิ้วมือเกิดผังผืดหนาตัว จนเอ็นรัดนิ้วมือ โดยเฉพาะนิ้วที่ใช้งานมาก ทำให้นิ้วมืองอยึดติด ไม่สามารถยืดเหยียดได้ ทำให้เคลื่อนไหวไม่สะดวก และมีอาการปวดข้อมือและนิ้วมือได้ รบกวนเวลาการนอนหลับ แสงสีฟ้าจากหน้าจอจะไปยับยั้งการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับ ทำให้ร่างกายเข้าใจผิดว่าเป็นช่วงเวลากลางวัน และทำให้นอนหลับยากขึ้น การใช้โทรศัพท์ก่อนนอนจึงส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพการนอนหลับ ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ และอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวม สอง ด้านสติปัญญา การติดโทรศัพท์มือถือ เนื่องจากการเล่นเกมและแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ ทำให้สมาธิในการเรียนลดลง ส่งผลต่อสติปัญญาด้านความจำ และกระบวนการในการแก้ปัญหา และนอกจากนี้ยังทำให้ส่งผลต่อสมองส่วนซีรีบัม ด้านความฉลาด ไหวพริบ การมองเห็น และการได้ยิน และอาจนำไปสู่ภาวะสมาธิสั้น ออทิสติก สมองล้า และอื่นๆ ค่ะ
ดังนั้นไม่ควร ดัง ดังนั้นไม่ควรเหยียด
เดี๋ยว
อ่ะดังนั้นไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อกันเป็นเวลานาน หากต้องคุยโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน ควรสลับหูซ้ายขวา และควรลดระยะในการใช้โทรศัพท์มือถือ ควรพักสายตาและไม่เล่นโทรศัพท์มือถือในบริเวณที่มีแสงสว่างน้อย ชวนเพื่อนทำกิจกรรมอื่นๆ เช่นเล่นกีฬาเล่นดนตรี ชวนสมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมนอกสถานที่ เช่นทำสวนปลูกต้นไม้ท่องเที่ยวธรรมชาติ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่พวกเรานำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้ หวังว่าเนื้อหาเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ